ที่นี่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์ไปเบิ่งกันแน่ค่ะ การลงพื้นที่ของบิ๊กถิ่นนะคะคุณผู้ชมคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ติดตามข้อมูลการพัฒนาพื้นที่ชายแดน และก็ส่งเสริมการค้าชายแดนที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ โดยนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เพื่อที่จะติดตามข้อมูลการพัฒนาพื้นที่ชายแดน และก็ส่งเสริมการค้าชายแดน ติดตามข้อมูลการพัฒนาพื้นที่ชายแดน และก็ส่งเสริมเรื่องของการค้าชายแดนอยู่ที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอม ตำบลดาน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งก็มีนายพิจิตรบุญทันค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พลตรีณัฐศรีอินทร์ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีนำหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ให้การต้อนรับและก็ร่วมประชุมให้ข้อมูลในเทื่อนี้นะคะ โดยจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมค่ะ เป็นพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดสุรินทร์ที่หลายภาคส่วนโดยเฉพาะหอการค้าจังหวัดสุรินทร์พยายามที่จะขับเคลื่อนและก็ผลักดันให้เป็นด่านศุลกากรที่เป็นมาตรฐาน ซึ่งจะสามารถส่งเสริมและก็พัฒนาเศรษฐกิจชายแดนได้เพิ่มหลายขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเฮาก็ได้มีเสียงสัมภาษณ์ของนายสุทินคลังแสงค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไปฟังเสียงเพิ่นค่ะ
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็มีความเป็นไปได้สูง ผมก็จะนำเอาข้อมูลที่ได้วันนี้นำเรียนท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ก็เกี่ยวข้องก็ไม่มีใครอื่นไกลเจ้าของงานก็กระทรวง การคลังก็ท่านนายกท่านก็ควบอยู่แล้วกรมศุล ก็จะมีกรมอุทยาน กรมอุทยานผมว่า ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก ส่วนถ้าเห็นพ้องต้องกันแล้วนี่จะเร็วจะช้านี่ ผมว่าถ้าเป็นนโยบายของ รัฐบาล ผมว่าไม่ช้า แล้วเรื่องนี้นี่เป็นไปได้ที่จะต้องผลักดันแบบ top down นะ top down ก็คือพอนายกเห็นชอบ เขาก็สั่งการลงมาก็จะเร็วขึ้น